นี่ว่าเหยียบเนาะ เป็นก็ได้ตัวขันยันมาแต่งเทิง
เอาเลย
ถึงว่าพี่แล้ว
ตะปูใหม่ๆไปใส่
โอ้ยแต่นี่ใส่ไฟรวดถอดทำไมมือเงิน
<laughs> เงินถอดอะไร
มันคือว่าใส่ห่างมาเนี่ย เอาอย่างว่าจมลงไปสั่น
ไม่ใส่
เออ
พ่อหรอบ่ เออทับ
เข้ามาท่านปั่นของห้างประจอบมันประยูได้เลยเหรอ
อยู่เลย
สิตีข้อบ่
ตีข้อไปอย่างโตมัน ข้อไปหนีตาได้เข้าบัน
แต่ที่ว่ากระเดียวนะ อันนี้แบบคือ
คือบ่เอา เอาข้างไปก่อน นี่ห้อยขีดบ่
เห็นนี่
ขีดเอาไว้ข้างในเด้อ
เออ ขีดทานไฟเห็นแล้ว กันขีดอันบ่เห็นกันขีด
นั่นยืนต้องพอเมียนั่นถึงข้างไปบ้าวะน่ะ
เอาไฟรถยกขึ้น
ยืนต้องพอนะ
บ่หลุมเด้นี่ บ่หลุมไหมวะ
ฮะ
บ่หลุม
ว่า
อ่า
ส่วนนี้ก็น่าหลุมบ่หาหม่องมันหลุม
คือบ่เอาห่างนี่ไป
พี่ตั้งพี่ยังสิหลุมกว่าบาพี่ตั้งพี่
อันนี้บ่หลุมนี่
พี่บางตั้งพี่ยังสิหลุม
บ่หลุมเองไหนบ่หลุม
ฟันออกนี่ เดี๋ยวฟันใส่
พี่แกหมายถึง
ฟันออกเนี่ย ฟันไว้สิวะ